ค่ะก็วันนี้เรามาทำคีเลชั่นกันนะคะ ก็คือการดึงเอาสารพิษออกจากหลอดเลือดนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะไปดึงเอาพวกตะกั่วนะคะปรอทแคดเมียมนะคะ โลหะหนักต่างๆ ที่เกาะอยู่ตามเส้นเลือดเนี่ยดึงออกมาเพื่อทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นค่ะ เนาะแม่ก็มาให้หลายครั้งแล้วนะคะ
หลายครั้งแล้วค่ะ
เนาะน่าจะ8ครั้ง2รอบได้แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมแม่ถึงชอบมาให้ตัวคีเลชั่นนะคะ
ก็รู้สึกมันสบายขึ้นกว่าปกติที่เราเป็นอยู่ เพราะปกติเนี่ยแม่จะแบบมึนๆหัวเพราะว่ามีความดัน
อ่า
มีความดันโลหิตสูงเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะพอรู้สึกว่ามันงงๆมึนๆอะไรเงี้ยแล้วมาให้คีเลชั่นก็กลับไปดีขึ้นค่ะแล้วก็สมองแบบโปร่งอะค่ะไม่มึนเหมือนตอนก่อนก่อนก่อน
ค่ะ ไม่มึนเหมือนตอนก่อนๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ดีขึ้น
เออใช่จริงๆคีเลชั่นเนี่ยช่วยจริงๆแล้วมันช่วยนะแม่สำหรับพวกคนที่เป็นความดันเพราะว่ามันจะมีตัวที่ช่วยขยายหลอดเลือดอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะเราก็จะมีเขาเรียกว่าตัวที่ดึงสารพิษออกจากหลอดเลือดนะคะ มันก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยยืดหยุ่นขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าตะกอนที่มาเกาะพวกตะกอนไขมันอะไรต่างๆที่มาเกาะผนังหลอดเลือดอะค่ะมันก็จะถูก เขาเรียกว่าดึงออกไปเนาะเพราะฉะนั้นในการไหลเวียนเลือดก็สะดวกขึ้นการเป็นหลอดเลือดหัวใจอุดตันเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะเมื่อก่อนแม่ไม่รู้ว่ามีแบบนี้นะเนี่ย
อันนี้ ค่ะ ค่ะแม่
พอคุณหมอบอกแล้วติดใจเลย
อ่ะ ค่ะ
ค่ะพอนั้นก็คิดว่าพอถึงรอบปุ๊บก็อยากมา
อยากมาให้
ค่ะอยากมา
ใช่แม่จะมาให้ต่อเนื่องเป็นประจำเลยซึ่งจริงๆแล้วมีหลายคนที่ต้องทำบายพาสอะไรแบบนี้นะแม่แต่ว่ามาให้แบบว่าหลายๆครั้ง20-30 ครั้งขึ้นไปอ่ะไม่ต้องไปบายพาสเลยเพราะว่าหลอดเลือดดี
ค่ะ
แบบนี้นะคะแล้วก็จริงๆมันก็ยังมีวิตามินตัวอื่นๆหลายๆตัวเลยค่ะแม่ที่ช่วยเหมือนว่าทำให้เขาเรียกว่าเป็นวิตามินต่างๆวิตามินซีวิตามินบีแล้วก็ช่วยการทำงานระบบต่างๆของร่างกายนะคะเวลาให้คีเลชั่นครั้งหนึ่งนะคะเราก็จะให้ประมาณ30
ค่ะ
นาทีถึง1ชั่วโมงนะคะให้ช้าๆนะคะแล้วก็แนะนำว่าเวลาที่มาให้คีเลชั่นเนาะครั้งแรกอาจจะมีเพลียๆบ้างเพราะว่าเขาเรียกอะไรมันดึงสารพิษออกมาแล้วก็ขับออกทางปัสสาวะนะคะเพราะฉะนั้นครั้งแรกที่ให้ส่วนใหญ่มักจะเพลียนะเราก็จะแนะนำวิตามินให้ไปทานเสริมนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะแต่ว่าพอให้ครั้งที่2ครั้งที่3มันก็จะสบายเนาะ
ค่ะ ชินเราสบายเลยค่ะ
จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะคะให้แบบนี้นะคะข้อห้ามจริงๆมีสำหรับ2กรณีเองค่ะแม่ก็คือ1ก็คือคนท้อง
อืม
นะคือคนท้องเนี่ยห้ามให้คีเลชั่นนะคะกับ2ก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคไตวายนะคะ สองโรคนี้เนี่ยก็คือเราจะไม่ให้นะคะเป็นข้อห้ามในการให้นะคะนอกนั้นเนี่ยก็คือให้ได้หมดจริงๆเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ศาสตร์ณปัจจุบันเนี่ยก็ช่วยในการชะลอวัยแล้วก็ดูแลร่างกายได้ด้วยค่ะ